ถ้าเจอตุ๊กตาลิงแบบนี้อย่าเอามาไขลานเล่นเด็ดขาด เพราะทุกครั้งที่มีการไขลานหนึ่งครั้งจะมีคนตาย คือเรื่องมันมีอยู่ว่าในวัยเด็กบิลและฮานเนี่ยได้บังเอิญไปพบกับของเล่นพ่อในห้องใต้หลังคา ซึ่งของเล่นนั้นเนี่ยมันก็คือตุ๊กตาลิงที่มีหน้าตาหลอนสุดน่ากลัว ใครมองแล้วเนี่ยจะต้องขนลุกซู่ ไม่รู้เล่นเข้าไปได้ยังไง เป็นนี่แค่เห็นหน้าก็โยนทิ้งแล้ว และตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยก็เป็นต้นเหตุของการตายของคนรอบๆตัว และคนในครอบครัวของพวกเขา เพราะมันโรคจิตสุดๆ ทั้งคู่เนี่ยก็พยายามกำจัดมัน แต่พอพวกเขาโตเป็นผู้ใหญ่ มันก็กลับมาตามไล่ฆ่าคิดบัญชีต่อ และมันจะไม่หยุดจนกว่าจะสาแก่ใจ โรคจิตวิปริตสุดๆ ชอบมาก ใครที่อยากไปลองดูหนังเรื่องนี้เนี่ย บอกเลยว่าห้ามพลาดกับป๊อปคอร์นที่เพิ่งเดบิวต์มาใหม่ กับป๊อปคอร์นชีโตสรสชีส เป็นป๊อปคอร์นเมเจอร์คลุกด้วยผงชีโตสรสชีสแบบใหม่แบบฉ่ำ แถมยังมีชิ้นขนมชีโตสมาให้เคี้ยวกรุบๆอีกด้วย ชีเสิร์ฟ ชีเคี้ยว ชีเพลิน ชีอร่อย ชีนัว ชีโตส กินไปดูหนังไปสนุกแน่นอน สั่ง Delivery มากินที่บ้านก็ได้ในแอปเขียวแอปส้ม หรือถ้าใครไปดูที่โรงเนี่ย ก็ไปซื้อได้ที่สาขาตามนี้เลยนะจ๊ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบห้า นี้ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด ชีเสิร์ฟขนาดนี้แล้วรีบไปลองด่วน อร่อยจริง อ่ะลืมบอกชื่อหนัง ชื่อเรื่อง The Monkey ใครดูแล้วรู้สึกยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ